私には誰も追いつけないよ。
Guten Tag ทุกท่านครับผมตอนนี้เราอยู่บนเรือ Shimakaze ครับผมใน The Hardtop Ram นะ จากที่มีการขอมาเนาะว่า แอดครับช่วย บอกข้อดีข้อเสียของเรือลำนั้นๆในแต่ละ EP หน่อยจะได้เป็นความรู้นะครับได้ครับไม่มีปัญหาแต่ว่าแต่ละลำเนี่ยมันมีความแตกต่างที่ ต่างกันนะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอบอกเป็นเกี่ยวกับ อาวุธหลักๆของเขาแล้วกันนะครับอะไรที่ ไม่ได้สำคัญผมก็ขอข้ามไปเช็ครายชื่อห้องนะผมห้องนี้ tier 10ล้วนนะเรือบรรทุกเครื่องบินเรือดำน้ำและเรือพิฆาตฝั่งละ1ครับผมเรือลาดตระเวนฝั่งละ4เรือประจำบานฝั่งละ5นะครับโอเค Shimakaze ตรงนี้นะผมตามที่เห็นหน้าคลิปเมื่อกี้ที่ผมอัพ skill กับ อัปเกรด โมดูลนะ ก็ ผมใช้เป็นต่อ F3 นะครับรอบนี้ผมใช้เป็นต่อ F3 นะ ซึ่ง damage จะอยู่ที่ 21,367 นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ส่วนความเร็วของตอนเนี่ยพอผมบิวเสร็จปุ๊บบิวทุกอย่างแล้ว ตามนี้เลยก็จะได้อยู่ที่ 84 น็อตนะครับผมความเร็วของตอนะ reload อยู่ที่ 100.2 วินาทีนะครับ ประมาณนี้นะส่วนเรื่องปืนเนี่ยก็ยิงไกลอยู่ที่ 11.4 กิโลเมตร ก็ ไม่ได้ทำอะไรมากปล่อยไปตามนี้ ประมาณนี้ครับผมโอเคข้อดีของลำนี้คืออะไรนะก็เป็นเรือที่ระยะ detect น้อยที่สุดใน tier 10นะครับ สำหรับพวกเรือ พิฆาตแหละ ก็ ค่า consignment ดีที่สุดนะครับทางพื้นน้ำเนี่ยดีมากทางพื้นอากาศอยู่ที่ 2.7 ก็ถือว่าดีนะครับผมดีมากแหละ นี่คือข้อดีนะครับ แล้วก็มีตอเยอะนะเรือนี้จะเน้นตอนั่นเองนะครับเอาแหละ ต่อมาข้อเสียของลำนี้เลยก็คือแพ้ครับผมแพ้ทุกอย่างทุก ลำเลยแพ้ทุกลำเลยนะครับถ้าถูกเจอตัว Shimakaze ต้องไม่ถูกเจอตัวถ้าถูกเจอตัวคือ เกมเล่นไม่ได้นะครับ AA เนี่ยมีระยะ ไกลอยู่ที่ 5.8 กิโลก็จริงแต่ว่า Damage Continue เนี่ยจะอยู่ที่89 นะครับผม ซึ่ง ไม่สามารถเคลียร์เครื่องบินได้ นะครับ โอเคเข้าตรงเกมนะครับผมตรงนี้ผมก็อัดต่อทั้งหมดนะครับ ไปที่ปิงแวงออเรนนะครับผมซึ่ง มัน ตอนผมอยู่ที่ maximum range เนี่ยอยู่ที่8โลเนาะ ยังไงก็ไม่โดนครับผมยิงไว้เพราะว่าเผื่อ เขาเดินมาตรงนี้นะทางนี้ก็หันหัวกลับไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ประมาณนี้นะ ก็เดินหน้าเข้าไปใกล้อีกเดี๋ยวก็จมแล้วก็ไม่เป็นไร ทำไมผมถึงเล่นต่อ8โลเหรอ ต่อ8โลนะผมก็ cooldown reload เร็วที่สุดนะ แล้วก็ระยะ ความเร็วของตอเนี่ยเร็วที่สุดด้วยนะครับ ในของ Shimakaze นะ แล้วก็ พอผมอัพ skill แบบนี้นะครับผมก็คือSwift in Silence นะ จะทำให้เรือเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม 8% ก็คือเทียบเท่ากับตอนที่เรากด Engine Boost เลยนะครับ คราวนี้ผมก็กด Engine Boost ไปอีกก็เพิ่มไปอีก 8% อีกนะครับ การที่เราใช้ตอนนี้ข้อเสียก็ชัดเจนครับ <laughs> ว่า เราจะแพ้พวกเรดาร์ 100% เลย ฉะนั้นเราต้อง หาจังหวะเล่นให้ถูกต้องนะครับ ก็เจอ Shimakaze ตรงนี้ผมก็ไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นนะครับ บุงโงติดอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเค เลี้ยวออกขวามือนะ หันต่อไปทางกาบซ้ายรอไว้เลยที่จะยิง ก็ จำไหมครับว่า8โลนะ ตรงนี้ผมก็กลัวว่า Shimakaze ฝั่งตรงข้ามจะมาเห็นเรา มาเจอกันนะครับ ใจเย็นนิ่งๆ ใจนิ่งๆเลย อย่าเพิ่งยิงนะ แล้วก็ Swift in Silence นะผมข้อเสียอย่างหนึ่งคือ จะเพิ่มการ reload ของ main gun นะครับ เพราะฉะนั้นพอผมอัพไปแล้วเนี่ย main gun ก็จะ reload อยู่ที่ 6 วิตรงๆนะ ยิงต่อไปแล้วครับ บุงโงจะถอยมาไหมผมไม่รู้นะ ผมก็เลยเก็บต่อ แท่นที่3ไว้ก่อน ไว้ ยิงแก้นะ และตรงนี้นาคิมอฟเห็นเราแล้ว ผมยิงต่อไป บุงโงยิงเรามาครับ กดสโมกหลบไป แล้วก็สวนด้วย main gun เลยครับ ถอยครับ เพราะว่านาคิมอฟเล็งเราแน่นอน พอตอนเรา reload อยู่นะครับ เราก็ต้องใช้ main gun ที่เรามีแหละ ยิงนะครับ ต่อ2แท่นเมื่อกี้พลาดนะ และดูเหมือนต่อแท่นที่3ก็จะ พลาดเฉี่ยวไปนิดนึง ก็ขาดทุนครับ <laughs> ยิงไปทั้งหมด6แท่นแล้วเนาะ ใส่ฟินแวงเมื่อกี้ก็ ไม่โดน รอบนี้ ยิงใส่บุงโงทั้งหมดก็ไม่โดนนะครับ ค่อยๆยิงไป ผมค่อยส่องกาดซ้ายมือเราว่า Shimakaze จะยิงตอมาไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า Shimakaze ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะ มาสู้กับวินคอนซินเราไหมนะครับ แล้วตอนนี้เมื่อกี้ผมโดน radio locate ตอนนี้ไม่โดนแล้ว ก็อาจจะอยู่กับวินคอนซินเราก็ได้นะครับ เดินหน้าไปก่อนครับ ยิงไปทั้งหมด 44 ลูก damage ได้ไม่ค่อยโอเค อยู่ที่ 11,400 นะ ตรงนี้เดินเกมครับผมทำเกมหน่อย มอนตาน่าหนีไปแล้วครับ การเล่นเรือต่อก็หนึ่งแหละ คือต้อง ล่อไปข้างหลังให้ได้นะครับ ไปเล่นแบบมุมข้าง มุมอะไรอย่างนี้นะ เล่นให้ได้โดยที่ไม่ให้ถูกจับได้ หรือในกรณีที่เราเสียเปรียบ เรือต่อก็จะมี ประโยชน์มากนะครับ ซึ่งตรงนี้ในโซน C เนี่ยกลายเป็นฝั่งได้เปรียบนะครับ ฉะนั้น เรือหลายลำของฝั่งตรงข้ามก็จะถอยไป และเมื่อกี้วินคอนซินเพิ่งจมกันไป นะครับ ก็ เราก็ต้องเล่น ของเราเอง ส่วนฝั่ง A เรานี่คือโซน A เรากระจัดกระจายไปเลย ตรงนี้ ผมยิงต่อใส่มอนตาน่าครับ ทั้งหมด 3 แท่นเลยนะ เพราะว่าดูจาก รูปการเดินเรือแล้ว โอกาสโดนตอเราเนี่ยมีสูง ฉะนั้นยิงไปเลย แล้ว วิ่งมาหลบหลังภูเขาตรงนี้นะ ตอนนี้ไม่สปอตพวกเขาแล้วนะครับ ก็ จะทำให้พวกเขาแบบ ไม่โดนสปอตก็จะเริ่มสบายใจโล่งใจอะไรประมาณนี้นะ โอเค ดูผลงานนิดนึงครับ ต่อโดนทั้งหมด 4 ลูกครับผม นาคิมอฟพุ่งโจมตีเรานะ มุมไม่ดีเลยตัดสินใจไม่โจมตีเรา กลับขึ้นไปแล้วครับ และผมก็ถอยเรือมา กดสโมคครับผม ได้มุมยิงก็ยิงครับ ตรงนี้ เบสเซตมอนตาน่าครับผม damage อยู่ ตอนนี้เลือดนะครับ อยู่ที่ 23,500 เนาะ ก็ โดนตอนเราไปอะ เหลือประมาณนั้นนะครับ โอเค โห ไม่โดน ไม่ใช่ ไม่เพนเลยนะ ยิงที่ ยามาโตะดีกว่าครับ เพราะว่ามุม มันทะเลเปิดนะ ยิงง่ายนะครับ ยังนอนเพนอยู่ครับ 4 ลูกนะ ข้างหลังเราครับ มีคอนซินนะ ผมเห็นแล้วแหละว่ามาแล้ว และตอเราพร้อมครับ เรารอไว้เลย ตรงนี้นะ ตามจริงอัดไป1แท่น 2แท่นนี่ก็รู้เรื่องแล้วนะครับ 1แท่นนี่พอได้อยู่ ผมอัดไปเลย ให้ all in นะครับ <laughs> ไปเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรนะ
五連装酸素魚雷いっちゃって。
อาจจะไม่ทันสังเกตเราก็ได้นะครับ 4 ลูกครับ เดวัสติกสไตล์และ ไอคิมอฟมาโจมตีเรานะ อย่างว่าครับเมื่อกี้ตามจริงยิงตอน1แท่นก็จมคอนซินได้แต่ผมเอาชัวร์ อัดเต็มที่เพราะว่าเราตอนเรา reload เร็วมากนะครับ ก็ ทำให้เรามีโอกาสเล่นต่อได้ต่อนะครับ เพราะว่าการเล่นต่อแบบ 8 โลนะครับ ก็ต้องเล่นแบบ เข้าไปยิงแล้วรีบออก แล้วพอเตรียมพร้อมก็เข้าไปยิงแล้วก็ออกมา จะต้องทำประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง มันจะเป็นผลดีแล้วก็ผลปลอดภัยนะครับ ตรงนี้มอนตาน่าครับ เดินหน้าขึ้นมาฝั่ง กาบขวาแล้วนะ ผมก็ ถอยหลังมา และเล็ง กาบขวาไว้ เดินหน้าซ้ายครับ โดนเล็งมานะ เดินหน้าซ้ายมาแล้วครับ โดนท้ายลำแล้วครับ กด R มาเลย เอาแหละ ได้มุมเล่นครับ และมอนตาน่ากำลังเลี้ยวกลับนะครับ เลี้ยวกะ เลี้ยวหลบหลังภูเขานี้ ฉะนั้น ต้องรีบเลยครับ รีบแล่นเพื่อหามุมยิงต่อเลยนะ อี5644ครับผม โดนเจอครับ กำลังโดนลุมด้วย มุมต่อเริ่มมาแล้วครับ แต่ผม ยันไว้ก่อน ยันไว้ก่อนครับผม ยิงไปครับ 1แท่นเท่านั้นครับ ขอแค่แท่นเดียวนะ แค่เราไม่โดนเห็นนะครับ Shimakaze ไม่โดนเห็นไม่โดนตามล่า ก็ได้เล่นสบายๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่น Shimakaze เนี่ย อันดับแรกเลยก็คือ ต้อง อ่านเกมให้เป็นนะครับว่า
<laughs>
เรือลำไหนที่จะมาล่าเราและต้องคอยหลบหนีตลอดเวลาด้วยนะ
あなたって遅いのね。
โดนไป2ลูกครับผมและจมไปนะมอนตาน่ายิงต่อใส่ ยามาโตะต่อครับ ผมยิงห่างหน่อยนะเมื่อกี้นี้ ต่อกำลังไปถึงนะครับ กำลังจะไปถึงแล้ว ระหว่างที่เราดูต่อไปเราก็แล่นเรือไปหานาคิมอฟครับ มาแล้วครับ โอ้โหสุด <laughs> ระยะพอดีครับเมื่อกี้นี้ เกือบโดนท้ายลำนะสุดระยะ นาคิมอฟจมโกลเด้นรูฟเราไป และ ยามาโตะกำลังโดน ไฟเผานะผมยิงไปครับผม เมื่อกี้ครับ มีคนยิงมานะแล้วยามาโตะก็จมไปนะแต่ว่า damage ที่ปิดคือของโกลเด้นนะไฟของโกลเด้นเขาแปะไฟไว้ก่อนหน้านี้ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเราโดน นาคิมอฟ เล็งอยู่ เดี๋ยวซ้ายมือครับเพราะว่าเข้าใกล้อยู่ใต้กับเรือเครื่องบิน rocket ไว้พออยู่ใต้เครื่องบิน rocket โอกาสที่เครื่องบิน rocket จะโจมตีเราก็ยิ่งยาก วิ่งเข้าหา สกิปบอมนะครับ โอเค เอากลับซ้ายเข้าและยิงครับผม ต่อไปครับ1 2และกดสโมคครับ ยิงต่อครับ ไม่มีใครเห็นนะครับ
痛いってば。
โดนบอมมาลูกหนึ่งเดินหน้าหน่อยครับ ขอเห็นหน่อยเห็นแล้ว เห็นแล้ว ยิงไปครับ ไฟของสตาลินกาดครับ ปิดนาคิมอฟอันนี้ผมดูผลงานนิดนึงก็ถ้าหากเรือไม่ถูกจมนะ
私が一番？やっぱり
ก็จะเป็นผลงานของเราต่อนะครับ
そうよね。だって早いもん。
ประมาณนี้นะโอเค Shimakaze ก็ประมาณนี้ครับผมเกม กลางๆเนาะกึ่งตึงอ่านลูกเกมได้เดินได้ก็เรียบร้อยแล้วนะยังไงก็ไลค์แชร์ Subscribe ครับผมยังไงก็ไปแล้วเจอกันครับ